ช่อนนะครับ กัดเสร็จแล้วก็นอนนิ่งเลยครับผมก็คิดว่าปลาเนี่ยมันคายเหยื่อออกมาแล้ว ผมก็ไม่ได้วิทเลยครับ กระตุกกระตุกคันเอ้าปลาอยู่นี่หว่า ก็เลย วิทนิดนึงครับเป็นปลาผอมนะครับปลาช่อนนะครับ เป็นปลาหัวโตนะครับ ปลาผอมนะครับ ถ้าผอมอย่างนี้ก็ปล่อยไปนะครับ ตัวแรกเลยนะครับเนี่ยวันนี้ ต้องปล่อยครับเพราะว่ามันหัวมันโตมากครับ จะเก็บไปทำอะไรกินก็ไม่อร่อย ผอมๆก็ปล่อยไปนะครับแพร่พันธุ์ ขอปลดก่อนนะครับไม่ยอมด้วย นี่ครับ กบยางแก้คันนะครับ สีดำครับตัวนี้ ปลาช่อนเล็กช่อนใหญ่นะครับได้หมดครับเหมาะกับปลาช่อนมาก ก็เดี๋ยวปล่อยไปครับตัวนี้ มันผอม โอ้สงสัยต้อง โยนไปเลยครับ โอเค ไปละ สุดยอดมากครับ กบยางแก้คันนะครับสีดำครับผมตัวนี้